สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกทุกชาวเกษตรกรทุกๆท่าน วันนี้โครงการวนเกษตรของเราก็มาถึง ขั้นตอนวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย
ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยไว้ใช้งาน อันนี้เราต้องสับให้ละเอียดก่อนนะพี่
สับให้ละเอียดเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
เพื่อการย่อยสลาย ก็จะมี หน่อกล้วยครับหน่อกล้วย ก็จะมี สาม
กากน้ำตาล
สาม ถ้าถ้าตามสูตรอ่ะสามต่อหนึ่งต่อสิบก็คือมีหน่อกล้วยสามส่วนน้ำตาลหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำสิบส่วน
คือ น้ำตาลคือ
กากน้ำตาลพี่
กาก เอากากน้ำตาลนะ
มีถังอยู่แล้ว น้ำตาลหรือถ้าเราไม่มีกากน้ำตาลก็คือใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้
เราไปเราไป น้ำตาลทรายแดงธรรมดาเราเนี่ยนะ
ใช่ครับแต่แต่ไม่ใช่แบบที่เป็นสีขาวนะพี่
ฮะ
น้ำตาลทรายแดงนะ
น้ำตาลทรายแดงที่ใส่กาแฟเนี่ยนะ
ไม่ไม่ใช่ที่ฟอกขาวแล้วนะพี่
เออรู้แล้ว
คือเป็นสีแดงชัดเลย
เออเออเออ
แต่อันนี้เรามาทำสูตรแบบเข้มข้น เราอาจจะไม่ใช้สูตรแบบหนึ่งต่อสามต่อสิบ
แล้วใช้เวลาระยะเวลาในการหมักนานไหมครับพี่เล่
ประมาณเจ็ดวันครับพี่
เจ็ดวันคือใช้ได้เลย
สองวันใช่ก็คือทุกสองวันเรามาเปิดแล้วก็ คน
อ๋อทุกๆสองวันเนอะ
คนถ้า ใช่ครับทุกสองถึงสามวันก็ได้ ตอนนี้ถ้าเราสับยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ เพราะว่ามันจะได้ย่อยสลายได้เร็ว
อืม
ตอนนี้ถ้าเราเหมือนกับถ้าเราหมักไปแล้วถ้ามันเกิดถ้ามันกลิ่นเหม็นเราก็แสดงว่าอาหารของจุลินทรีย์ไม่พอ
ถ้ามันเกิดกลิ่นเหม็นใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามันเกิดกลิ่นเหม็นหรือเป็นหนอนเป็นอะไรเนี่ย ก็คือเราก็เติมกากน้ำตาลเข้าไปอีกคือเป็นอาหารของจุลินทรีย์
อ๋อคือคือกากน้ำตาลไม่เพียงพอ
ใช่ครับ อาหารจุลินทรีย์อะพี่กากน้ำตาลคืออาหารจุลินทรีย์
อืมก็คือถ้ามันเกิดกลิ่นเหม็นเราก็เติมน้ำตาลเข้าไปอีก
ใช่ ถ้าเราหมักได้ถ้ามันเป็นกลิ่นจะเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นซีอิ๊วของนี้
อ๋อ
ซีอิ๊วขาวก็คือนั่นก็คือได้แล้วไม่เกิดกลิ่น
แล้วเอ่อนำไปใช้งานยังไงครับผมไปรดต้นไม้เลยเหรอ
ก็คือ ใช่ก็คือไปผสมน้ำรดต้นไม้ก็ได้ครับแล้วก็ในส่วนนี้ผมจะทำไป ย่อยสลายใบไม้ทำดินใบไม้ด้วยส่วนหนึ่ง ครับ เดี๋ยวถ้าใน อี พี ต่อไปน่าจะได้ดูในส่วนของที่เป็นการทำดินใบไม้
ทำทำอะไรนะครับ
ก็จะมียูเรียน้ำ เดี๋ยว อี พี ต่อไปน่าจะเป็นยูเรียน้ำครับ วันนี้เราทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยก่อน เพื่อย่อยสลาย
แล้วตัวนี้ ไออะไรครับเนี่ย ต้นทานตะวันนะครับ หรืออะไรพี่เล่
ตอนนี้ต้นแคแคนาครับ
โอ้แคนาบ้านเรา แล้วนี่คือ ต้นอะไรครับ
ดาวเรืองครับ
ปลูกโอ้ ปลูกดาวเรืองด้วย วนเกษตร มีดาวเรืองแคนา สวนป่าสมุนไพร ทุกอย่างทำด้วยใจ ชัยโยโหหิ้ว ไปได้ไงเนี่ย นี่อะไรได้สิได้ใส่ไปเลยต้องซับให้ละเอียดแบบสุดๆเลยวะ
ใช่
หมดทุกกอเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวผมลองตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ
ตัวแรกก่อน
เพราะไอ อะไรนะไอถ่ายคลิปวิดีโอแบบ ไม่รู้วิธีการตัดต่อครับผมคือด้นสด ถ่ายกันแบบสดๆไม่มีการตัดต่อ โครงการวนเกษตรของเราก็คือดีทุกอย่างครับผมอย่างเช่นเนี่ยป๋าของผมแกเป็นโรคสารพัดโรคความดันโลหิตสูงความต่ำมีแกในคนเดียวครับผม คาดว่าจะอยู่ได้อีกไม่นานแต่แกก็มาทำเกษตรเพื่อขยายหลอดลม ก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยถ้าปกติเสาร์อาทิตย์แกก็จะนอนอยู่ห้องไม่ทำอะไรเลย ก็มาอย่างนี้ก็ได้ อากาศ สดชื่นสูดอากาศบริสุทธิ์ก็มาทำ งานเดินไปแล้ว ทำไมต้องใช้เป็นหน่อกล้วยพี่เล่ เพราะว่าอะไรครับ ตัวตัวอย่างอื่นได้ไหม ประเภทอย่างอื่นได้ไหม หรือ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 ได้เฉพาะหน่อกล้วยประมาณนั้นอะ
ก็คือถ้าเรา ตอนเนี้ยถ้าเรามันก็จะมี สารไอสารย่อยสลายก็มีพวกพอดหนึ่งครับพี่ พอดหนึ่งแต่ว่าเราต้องไปขอที่กระทรวงเกษตร
ไม่เราก็คือไม่ไอเนี่ยที่ส่วนผสมมันเนี่ยมันต้องเป็นหน่อกล้วยอย่างเดียวหรือไง
ใช่ครับถ้าเป็นต้นกล้วยก็จะไม่ใช่จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับพี่
อ๋อ
จะเป็นจุลินทรีย์ถ้าเอาต้นกล้วยก็จะเป็นจุลินทรีย์ต้นกล้วยไป
อืม
แต่มันก็ใช้ได้ครับแต่ว่าต้องใช้ปริมาณเยอะ
ทำไมป๋า อ๋อเขาเขาอะไรต้นยางนาเหรอนี่ไงต้นยางนาเนี่ย
ไม่ใช่
ถือ
นั่นแหละ นั่นแหละที่ป้าซื้อเมื่อกี้
โอ้โห
ตัวนี้คือเราจะทดลองทำในส่วนของที่เป็น เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับ ที่เราทำใช้
บนมีบนครับผม เป็นหยาเป็นยังไงบริ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอเพราะว่า เอ้า สวัสดีครับพี่กิตครับมาแล้ว
How are you?
ดูครับเต็มยศมาเลยวันนี้ห่อหายใจออกหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ท่านประธานใหญ่ของเรา มาสายเสียเหลือเกินท่านประธานมาสายทีมงานจะกลับบ้านหมดแล้วดีรองประธานห้ามไว้เมื่อเช้าเนี่ย
นะครับ
รองประธานเล่ไว้อย่าเพิ่งกลับพี่ขอร้องเดี๋ยวพี่กิตเขาก็มาผมบอกเลยถ้าช้ากว่านี้ผมกลับแน่นอนครับผม
โอเคโอเคว่ากันครับผม มาพริกเฮ็ดโซกาย
มีพริกมาปลูกด้วยครับวันนี้
เอามาทำทันครับผมไม่เฮ็ดแนวครับผม อยู่ที่บ้านมีมันเผ็ดมากก็เลยเอามาทดลองขยายพันธุ์
เอาละเอาไปไหนพี่ทิ้งลงน้ำหรือปลูกปลูก
อ่าครับผมจะสาดครับนี่
<laughs>
เอามาก้าก่อน
นี่คือ
เม็ดบักฮุง
วิธีการ
อันนี้คือเราสับเสร็จแล้ว
เม็ดบักฮุงแขกดำดำเนินนะครับอันนี้
เราก็จะใส่
โอ้พี่กิตสุดยอดมาก
ในถัง นี้เราทดลองถังเล็กก่อน
ต้นดาวเรืองเราก็กำลังงาม
นี่คือวิธีการศึกษาเรียนรู้ลองผิดลองถูก แต่เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับผมมีข้อมูลเก็บข้อมูลไว้เก็บข้อมูลไว้ ไว้เผื่อผมได้กลับ ไปอยู่ภูมิลำเนาผมก็จะ
เอาความให้ได้หรอ
มีอาชีพทำได้ วิธีการ
อันนี้ ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็ทำเพิ่ม
ครับผมแล้วไอ้ตัวถังดำคืออะไรนะครับกากน้ำตาลที่ว่า
ตอนนี้คือเรา ตอนนี้คือกากน้ำตาลครับ
แล้วแล้วไปสั่งซื้ออยู่ไหนครับ
มีตามร้านขายพวกขายเกษตรทั่วไปครับ
อ๋อ บอกเขาเลยว่า
ใช่ครับนี่กากน้ำตาล
กากน้ำตาลอย่างเดียว
ลองดมกลิ่นไหมพี่เดี๋ยวเผื่อไปซื้อผิด <laughs> อ่านี่คือกากน้ำตาล
อ๋อ
อันนี้ใช้กากน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ
เออ อืม แล้วพี่ได้ใส่เยอะไหม
ก็ต่อ ตอนตอนแรกเราก็ใส่เป็น ถ้า ตอนนี้เราใส่เยอะได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นอาหารจุลินทรีย์มันจะไม่ทำให้มันเหม็นครับ
อืม
ถ้าถ้าอัตราส่วนระหว่าง ไอ หน่อกล้วยแล้วก็น้ำเยอะเกินไป อาจจะทำให้เกิดกลิ่นมันจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหรือไม่อาหารจุลินทรีย์ไม่พอพี่ คือมันจะเกิดกลิ่นเหม็นเกิดหนอนเกิดอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราถ้ามันเกิดกลิ่นเหม็นเราก็ไม่ต้องเททิ้งนะพี่ คือเพิ่มกากน้ำตาลให้คืออาหารจุลินทรีย์ใช่
อ๋อเพิ่มกากน้ำตาลเข้าไปอีก
เป็นอาหารจุลินทรีย์มันก็จะถ้ามันได้ที่แล้วก็คือประมาณ เจ็ดวัน มันก็จะกินเหมือนคล้ายๆซีอิ๊วขาว
อืม
ถ้ามันโอเคแล้ว แต่นี้พี่มอนลองยกดูครับพี่ตอนนี้ประมาณถึงโลไหม
ไม่ถึงอะ
นี่เดี๋ยวจะสับ
เอาจะ
หรือ
ดูประมาณหนึ่งโลเลย
อ่า
หนึ่งกิโลต่อ
หนึ่งโล หนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโลก็ตอนนี้ก็ ถ้าเราใช้ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ตอนนี้สัก สอง มันมันใช้หนึ่งต่อสามเอ้ยสามต่อหนึ่งต่อสิบใช่ไหม ก็คือตอนนี้สมมติสามโล เราจะใช้ตอนนี้หนึ่งกิโลใช้น้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำสิบลิตรเพราะว่าน้ำ
น้ำน้ำสิบลิตร
ใช่น้ำสิบน้ำหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งกิโลครับพี่ก็ประมาณสักหนึ่งต่อสามต่อสิบ
อ๋อ
ปริมาณน้ำหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งกิโล โอ้
ได้ผ่าน
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะสับให้มันได้สัก สักสัก สักสามกิโล
สามกิโล เราจะมัน
ก็จะใช้น้ำตาลหนึ่งกิโล
อ๋อไอ
แล้วก็น้ำสิบลิตร
ไอกล้วยเนี่ยสามกิโลน้ำตาลหนึ่งกิโล
ใช่
และน้ำ
น้ำถ้าถ้าตามสูตรถ้าตามทฤษฎีก็คือน้ำสิบลิตร
น้ำสิบลิตร
ใช่ แต่ถ้ามันถ้าเราทำไปแล้ว
อ๋อ
มันเกิดกลิ่นเหม็นเราแค่เติม
ก็แก้ไขได้
ใช่แก้ไขได้โดยการเติมกากน้ำตาลไป
อืม โดยโดยการเติมกากน้ำตาลเข้าไปใส่
ใช่ คืออาหารจุลินทรีย์จะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จุลินทรีย์ก็จะเติบโตได้
อืม
แต่ตอนนี้คือจะดูถ้าถ้ามันเป็นแล้วในหนึ่งอาทิตย์นะครับพี่ก็คือเราจะใช้ได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือน ถ้า
หนึ่ง
แต่แต่มันก็ใช้ได้ตลอดอะเพราะว่าแล้วแต่ว่าถ้าเกินหนึ่งเดือนไปแล้วจุลินทรีย์มันก็จะเริ่มจมน้ำตาย เพราะว่าจุลินทรีย์พวกนี้คือมันเจริญเติบโตในน้ำแต่ไปโตบนบก
อืม อ๋อ
ก็คือเราไปรดน้ำ
แล้วมันก็จะ
ใช่ถ้าถ้าถ้ามันอยู่ในน้ำถ้าไปก็จะจมน้ำตาย
อืม
ประมาณจุลินทรีย์ก็จะลดลง
นำไปใช้ครับผม
ครับเดี๋ยว
คลิปนี้มีประโยชน์
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวทดลองให้พี่มอนดูก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
ไอ้ตัวเนี้ยคือตอนนี้มันอยู่ประมาณสิบลิตรเดี๋ยวผมจะใส่เกลือน้ำตาลเข้าไปด้วยตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งกิโลอาจจะใส่เยอะไปหน่อย
อ่า กากน้ำตาลถังเท่าไหร่พี่เลย
ตอนนี้ต้องถามพี่กิต
อ๋อพี่กิตเป็นคนสั่งซื้อมา
นะ น่าจะร้อยกว่าบาท
โอ้
ใส่ไป ถ้าเรามีเยอะไม่เป็นไรครับใส่เยอะได้ตอนนี้
อืม
แต่ถ้าเราใส่ตามสัดส่วนไปก่อน อันนี้คือกะคร่าวๆก่อนนะพี่
อ่า แล้วตามด้วยน้ำ
อ่าตอนนี้ก็คือน้ำน้ำเราก็ใช้น้ำธรรมชาติเรานะครับใช้น้ำประปาไม่ได้
น้ำคลองเราเลย
เราก็ใช้น้ำจากบ่อได้เลย
น้ำจากบ่อของเราเลย นี่ยังจ้วงมาเลย นี่ไงขวดเนี้ยได้ไหมตัดเนี้ย มันน้อยสุดป่ะ
กระบวยตักน้ำไปในหมดแล้ว
คุณได้เลยถังสีอ่ะ นู่นไงพี่เล่ถังสีเนี่ย นู่น นี่ไง ข้างเนี้ย
ถังถัง ใช้ไปแล้ว
หัวเลย
นี้แบบบ้านๆนี่ทำสูตรแบบเข้มข้นนะ ทีนี้เราก็ลองดูก่อน
<laughs> หอม
ทีนี้เราก็ ดูกันว่ามันคนง่ายป่ะเอาแค่คนคนง่ายก็พอพี่ไม่ต้องใส่สิบลิตรก็ได้
อืม
อันนี้เราสูตรแบบข้นแล้วก็เวลาเราไปใช้งานเราก็ไม่ต้องเอาไปเยอะ
อ่า
ถ้าเราไปที่ไกล
อืม
เราก็ เพิ่มอัตราส่วนผสมของน้ำได้ตอนนี้ก็ น่าจะคนสะดวกแล้ว แต่ตอนนี้ผมทำให้ดูก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมจะไป
แล้วหลังจากนั้นก็คือปิดฝาไปเลย
ใช่ก็คือปิดฝาไว้
สองวันมาเปิดทีนึง
ใช่ก็คือปิดฝาให้สนิทครับพี่
อ่า
โอเคตอนนี้
คือปิดไม่ให้อากาศเข้าเลยสนิทเลยแหละ
ใช่ ตอนนี้เราก็มาคนทุกสองวัน เราก็มาดมดูกลิ่นมันว่าถ้ามันกลิ่นเหม็น หรือว่า เกิดมีหนอนมีอะไร ตอนนี้เราก็เติมกากน้ำตาลไปอีกเพราะอาหารจุลินทรีย์ไม่พอ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้คือทำสูตรเข้มข้น แต่ถ้าทำสูตรตามมาตรฐานเราไปคือหนึ่งไอ้สามต่อหนึ่งต่อสิบก็คือ หน่อกล้วย สามกิโลน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำสิบลิตร แล้วก็เทียบตามอัตราส่วนของเราไปถ้าสมมติ ตัว หน่อกล้วยเราหกกิโลแล้วก็ใส่กากน้ำตาลสองโลมาเนี้ยแล้วก็น้ำอีกสองร้อยลิตรไอ้น้ำอีกสี่สิบลิตรไอ้น้ำอีกยี่สิบลิตร
อืม
ตอนนี้นะพี่แต่ว่าคือถ้าเรา ถ้าเราไปทำเยอะขนาดนั้น มันก็จะใช้ภาชนะที่ใหญ่แต่เราบางครั้งเราอาจมีภาชนะที่เล็กเราก็ทำแบบเข้มข้นได้อันนี้ ทำสูตรเข้มข้นเนาะ แต่เวลาเราไปไปแต่เวลาเราไปผสมใช้งานเราก็ผสม ในอัตราส่วนที่น้ำเยอะขึ้นประมาณนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวอีกสองวันเราค่อยมาติดตามผลว่า อันนี้
มันเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
อ๋อโอเคครับ
น่าจะประมาณทักวันอังคารเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็มาคนดู
อ่า
ว่ามันกลิ่นเป็นแบบไหน
ก็ขอบคุณ พี่เลครับผมที่สาธิตวิธีการหมักหน่อกล้วย ทำทำทำอะไรนะพี่เลเป็นปุ๋ยปุ๋ย ปุ๋ยไหม
ใช่ครับตอนนี้คือจะไปมันผสมรดน้ำต้นไม้ก็ได้แล้วก็ตอนนี้ผมว่าจะไปทำเป็น
เอ่อ
ย่อยสลายเป็นดินใบย่อยสลายใบไม้เป็นดินใบไม้เพื่อมาปลูกพืช ครับเพื่อมาปลูกผักเพราะว่าตอนนี้ดินของเรามันแข็งมันดินเหนียว
อ่า อ่า
ครับผมก็ว่าจะเอาตัวในส่วนของใบไม้ตอนนี้ที่โรงงานของเรามีใบไม้เยอะ ก็จะกวาดใบไม้มารวมกัน
แล้วเอาตัวนี้เป็นรถเลย
ใช่ตอนนี้เป็นรถแล้วก็จะมี
เอา อ๋อเอา
มูลมูล มูลขี้วัว
ใบไม้แห้งก็ได้เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าคือเราต้องลด
ใบไม้แห้งแล้วนะไอ้ตัวนี้เป็นรถ
ก็คือเราก็ทำเป็นกองไว้ก่อนทำเป็นกอง
อ๋อ
ทีนี้คือเราจะทำเป็นตัวเรียนรู้ของเราที่ว่า ดินใบไม้เนี่ยสามารถใช้ไปปลูกใบไม้ได้ปลูกต้นไม้ได้
อืม
ก็คือสามารถทำเงินให้เราได้ ใบไม้ที่เราถ้ามันเป็นเนี่ยเหมือนกับเศษหญ้าแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็กองเดี๋ยวเราก็จะกวาดกองรวมกันแล้วก็ทำเป็นดินใบไม้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของเราก่อนแล้วก็ ถ้ามันดีเราก็จะอาจจะมีในส่วนของที่ว่าให้สมาชิกมันที่บ้าน
โอเคครับ
แต่เราทำให้เป็นตัวอย่างก่อนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าที่เราพูดไปครับ
อ่า
เราจะทดลองให้เห็น
โอเคครับ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม เพราะว่ามันเป็นวิถี เรียนรู้การทำเกษตรที่ทางบริษัท ให้พนักงานทุกคนมาร่วมกันทำ ทดลอง มี ไม่มีถูกมีถูกไม่มีผิดมีถูกครับผมมีแต่การทดลอง ถึงจะได้รู้ ขอบคุณครับผม